นี่ก็คือสำรับติ
สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติงอยู่พวกเราในรายการ
มื้อนี้
มื้อนี้รีแอค
พี่ฟ้าขาว
พี่วิวจ้ะ
พี่ปีจ้า
เอามาจากวันนี้นะจ๊ะเรามา react เป็น OST อีกแล้วของซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักนะคะ Boys in Love นะทุกคน
เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักนะคะ Boys in Love
คือขอโทษที่มาช้าพอดี มันตกหล่นนิดนึงคือนึกว่าถ่ายแล้ว
เออ
มาแล้วมาแล้วมาช้าแต่มานะ
อ่า
ขอโทษขอโทษไปดูกันดีกว่านะคะมีทั้งหมด3เพลงเนาะเดี๋ยวเราจะ react ทั้ง3เพลงในคลิปนี้เลยจ้า
เย่
ไปดูเพลงแรกนั่นก็คือเพลงธีมใช่ไหม
ใช่เป็น lesson one
Lesson 1 บทที่ 1วาซัน
บทที่หนึ่งว่ะ เออ
คนที่ร้องคือบาร์โค้ดโอเคไปดูจ้า
อ่า
เพลงธีมจริงๆ
วิ เซตน่ารักจัง
โตแล้วโตแล้วจริง
พี่ติน
อาจยังไม่เข้าที
หน้าตาน่ารักเหมือนเดิม
ที่ฉันทำไปทุกอย่
หน้าคิตตี้บอดี้
มาเวล
าง
มาเวล
อาจยังไม่เข้าใจ
คิตตี้บอดี้ฟัก
แต่ฉันกำลังพยายา
น้องโตแล้วไง
อุ้ยเอ็มเสียงหวานนะเนี่ย
ก็ความรักมันเป็นเรื่องใหม่ โลกที่ฉันไม่เคยเข้าไป
ลูกศิษย์เจซาเตอร์มึง
แฟนกัน
อาจไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่รักครั้งแรกเป็นรักที่ฉันจะให้หมดทั้งใจ
พูดไปก่อนพูดไปก่อน เอา ใช่ ก็แฟนกันไม่ได้บอกว่าอยู่คน
Yeah ต้องเป็นเด็กฝึกรัก อาจยังไม่เก่งนัก ต้องผ่านบทเรียนความรักไม่รู้อีกสักเท่าไหร่ก็มันเพิ่งหัดรัก จะเจ็บก็ไม่พัก
ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมพอเต้นแล้วเอ็มต้องถอดเสื้อข้างนอกเลย
แค่อยากเข้าใจ
ก็มันร้อน
ฮะ
ความรักอกหักดีกว่า
มันร้อนแม่
ไป นานานา
เออ
นา
มันมีพ่อหนุ่มเอวพริ้ว
นี่กรุ๊ปเขาแบบ
มันเลิศมันเลิศ
เธอคือ
เขาขึ้นคอนเสิร์ตอีก
ขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ไปด้วยกันเธอคือ
คอนเสิร์ตเจโฟร์เลย
ใช่คิดเหมือนกัน
บทเรียนที่ฉันนั้นอยากเข้าใจ
เขาเคยมีวันที่หน้าเหมือนเจมีไนน์แล้ว
ยังทำตัวไม่ถู
หน้าเหมือนกันมาก
กก็ไม่รู้ต้องทำยังไง
หรือว่าจะขึ้นไปแล้วทำตัวเป็นแฝดเจมีไนน์ แต่ว่าเป็นโชว์
อ๋อ
Yeah
เฮ้ย
มันคงไม่ผิด
น่าสนใจ
ไม่ต้องหาแม่ที่ใต้โต๊ะหุย
ที่ฉันให้เธอหมดใจ
เมื่อกี้แม่อยู่ในท่อ
อยู่ในถังขยะ อยู่ในถังขยะ
โหแย่กว่าอีกอะ
เอาแม่ไปทิ้ง
ไม่มีอันไหนดีเลย
โลกที่ฉันไม่เคยเข้าไป
เป็นหนูท่อก็ต้องอยู่ในท่อ
อาจไม่ส
ฉันเป็นหนูท่อที่มีมงกุฎนะ
มบูรณ์แบบแต่ว่ารัก
ของปลอมมันไม่ใช่หลุยเขาดิ
ครั้งแรกเป็นรักที่ฉันจะให้หมดทั้งใจ Yeah ต้องเป็นเด็กฝึกรัก อาจยังไม่เก่งนัก ต้องผ่านบทเรียนความรักไม่รู้อีกสักเท่าไหร่ก็มันเพิ่งหัดรั จะเจ็บก็ไม่พักแค่อยากเข้าใจความรักอกหักดีกว่ารักไม่เป็น
อกหักดีกว่ารักไม่เป็นนะจ๊ะเด็กๆ
พี่ติน
พี่ตินจริง
เธอคือ lesson one
เออ
ไปด้วยกันเธอคือบทเรียนที่ฉันนั้นอยากเข้าใจ นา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 โอ้ เธอคือ lesson one มาลองไปด้วยกันเธอคือบทเรียนที่ฉันนั้นอยากเข้าใจ
คุณแอม
เย้
แล้วก็น้องใครใครรู้ว่า character
ใคร
อานนท์
จริง
ดื้อเหรอ
จริง
ไม่อยากมี เลิก
หนูไม่เหมียว หนูไม่แมว หนูไม่ หนูจะโต
หนูจะโต
อืม
เป็นพี่ตินครับ ไม่มีแล้ว
งั้นเดินตามรอยนะนนท์ดีกว่า เหมียวได้ไหม ถ้าลูกค้าบอกว่าเหมียว
เหมียว
ได้
ไม่ทำ
โอเค อ่ะจบไปแล้วเพลงแรก เป็นเพลงที่เราได้ฟังบ่อยที่สุด
ในเรื่องใช่ไหม
ใช่
ธีม
ในเพราะมันเป็นเพลง theme song อ่ะเนาะ
อืม
ไปที่เพลงต่อไปเลยนะคะ ชื่อเพลงว่าเติมเต็ม อ่ะ
เออ
ใครร้องน้องลุกกับน้องมิกร้อง
ลูกและมิกนะคะ
สวัสดีค่ะสุด
เป็นเพลงคู่นี้ เป็นเพลงคู่นี้แน่นอน ไปฟังกันจ้า เติมเต็มจ้าเฮ้ยเพลงยุค 90 มาก feel แบบ ดนตรีอะ
แม่เต้นท่าอะไรวะ
เคียวสิกเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยจังหวะเมื่อกี้ไหนคุณมิกอยู่ตึกตึกตึก
ไม่ sequence อะไร
มันยังไม่พร้อมที่จะเสี่ยงเจอกับรักถึงแม้ไม่เคย
ก็
ก็ไม่
เหมือนอยู่
สักที
เออ มา
เนี่ย
เหมือนกับต้นไม้ที่กลัวจะ
เฮ้ย เอ้า เอ้า ไออะไรนี่
ที่ชุ่ม
เฮ้ยเหมือนบินมากอะ
เธอที่ยิ้มในกับทุก
จ้ะ
เหนือคืออะไรเหรอเฮ้ยมันเป็น long take ปะเนี่ย
เธอทำให้ฉันค้นเจอได้เป็นฉันในเวอร์ชันที่ดีกว่า
อะไรอ่ะมึง เดี๋ยว
เขามองตากันตลอดเวลา
เอ้ย
ไม่ต้องแรงร้องเพลง
เป็น long take
เออ long take
เสียงลบเลิศอ่ะ
เนาะ
ขาดหายไปความสุขที่ฉันไม่เคยเข้า
เอออะ
ก็เพิ่งจะรู้ว่ารักดีอย่างไร
นี่นอนกอดกันให้กูดูอะ
รอก่อน
ที่ได้มีเธอ
มีแน่
เป็นชีวิต
long take จริง
ร้องเพลงเก่งอ่ะ
เคยคิดว่ามันจะหนีได้มากเท่านี้
อย่าแกล้งแฟนค่ะเอ้ย
แมวมันได้แกล้ง
เอ้ย โดน
นี่หยุ่มเลยลูกหยุ่มเลย
อ๋อเขาบอกว่าไปอาบน้ำไปเธอเฮ้ยอย่าตาม
มันคือการเพิ่งตื่น
I never knew till I met you เธอคงพอจะรู้อยู่ทำให้ฉันหัวเราะแล้วก็ยิ้มยิ้มได้ง่ายได้
MV นี้ถ่ายไม่ยากนะคะ ถ้าเป็นแฟนกันจริงๆก็ได้นะ
ก็จริง
ได้เจอฉันคง
สาววายมาก
ไม่ใช่หรอ
เธอทำให้ฉัน ค้นเจอ
เอ้ย
เฮ้ย
ได้เป็นฉันในเวอร์ชันที่ดีกว่า
มึง
เออ
เออ
จับเสื้อกันอยู่นั่น
เธอคือความรักที่ขาดหายไปความสุขที่
เอ้ยฉันเห็นนะแกเหล่ตามองเขา
ไม่มองกล้องหรอกค่ะกล้องไม่ได้อยู่ตรงนั้น
น่ะน่ะน่ะ
ที่ได้มีเธอ
สายตาเวอร์มาก
เฮ้ยลุกหล่อมากเลยอะ
จริง เฮ้ย
นั่นนั่นปีปีปีเริ่มแล้วปีปี ปีปี
เฮ้ยอย่าออกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแม่ไปด้วยเอาแม่ไปด้วย
ฉันไม่เคย
เออหยิบหยิบ
มีแฟน
หยิบเลย
อย่ากอดเอวกันนะ
แล้วทิ้งแม่ไว้ตรงนั้น
ว้า ติดอีกแล้วกระดุมเสื้อเนี่ยมันเป็นอะไรวะ
เฮ้ย
อย่าออก
เฮ้ยเอาก็ได้เอาเออเอออ่ะ เออเออ
หอมเลยหอมเลยลูกหอมเลย
แพ้เสียงในหัวไหมเริ่มเลยจังหวะเนี้ย
หนูกอดกันนิดสัก ซีนมาลูกอ่ะ ไป ไป
ไม่ให้ดูหรอกแม่ไป
อย่าทิ้งแม่ เอาแม่ไปด้วย
น้ำก็ไม่อาบแล้วยังจะมาทิ้งกูอีก คือเด็กมันก็เคลียร์ละ
เดี๋ยวเจอ
คือขอคุยด้วยนิดนึงไม่ได้เลย
ไม่
เหมือนแบบไปเรียนต่างประเทศแล้วไปกับแฟน
เออ
แล้วแม่วิดีโอคอลมาก็เลยแบบว่าให้แม่ดูว่าเออเช้า
เออรักกันมาเป็นอย่างนี้
ไปแล้วแม่
พอละ แม่อยู่เงี้ยเฮ้ยด้วย
กอดกันก็ไม่กอดให้ดูว่า
แหมแค่นอกขั้นกันมึงดีดซะ
แม่ก็ดีอยู่ด้วยกันไหม
แต่ว่าเออเอางี้นะเป็นการถ่าย
ไม่น่ารักมาก
MV ที่ คือรู้ว่าถ่าย
อืม
เก่งมาก
MV อ่ะ
อืม
คือรู้ว่าถ่าย MV อ่ะ feel แบบว่าเข้าใจ
อืม
feeling มั้ย
อืม
เขาว่าแบบว่าฮะเมื่อกี้ร้องอะไรนะร้องอะไรต่อ
ไม่ก็
คือแบบแต่ฉันชอบนะมันแบบว่ามันดูไม่ตั้งใจถ่ายดิอ่ะมันดูแบบว่าเหมือนเล่นกันอ่ะ
อ๋อหรือมันเป็นแบบนี้มันแบบม้าหนูแต่งเพลงมาเธอช่วยเขาร้องหน่อยดิ
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวโทรไปอวดมาก่อนว่าแบบว่ามาม่าหนูแต่งเพลงนี่แหละเดี๋ยวมาม่าฟังนะแต่ว่าเดี๋ยวแฟนหนูช่วยร้อง
หนูแต่งเพลงใหม่ หนูช่วยเขาร้องหน่อยสิ
แต่ก็วางให้ดูถือไว้ร้องเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปเรียนหรือ
ไม่ใช่นี่เขาถ่ายแบบว่าถ่าย vlog เอาไว้เปิดงานแต่งไง
ก็เหมือนอยู่เอาจริงๆอ่ะ
ยังเด็กอยู่เลย
บอกแล้ว
เฮ้ยก็เขาเดี๋ยวเขาก็คบกันไปอีกนานปะ เอออ่ะไปดูเพลงที่3ดีกว่านะคะเพลงอีกหนึ่งคู่
อ่า
เป็นโชกุนกับแอสตันร้องด้วยกันนั่นคือเพลง
อ่า
Hop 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 มันเหมาะกับกูจริง
ครับ
ฮอปฮอปฮอปเนี่ยครบเลย
ได้ละ 3 hop
สามฮอปเลยฮอป
1 3 hop hop โอเค
เออไม่เคยทำได้ด้วย
ไปดูกันจ้ะ hop ไหมล่ะ ไม่แต่จริงๆ hop คือโชกุนนะ ที่หมายถึงเพลงเนี้ย
แค่เจอเธอฉันก็ช็อตช็อตช็อตใจนั้นเต้นจนแทบระเบิด pop hop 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 เก็บอาการไว้แทบไม่อยู่เพราะความน่ารักของเธอฉันไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหน
แม่อยู่นี่ เฮ้ยมี challenge แน่เลยอะ
เราจะไม่หยุด stop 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 เหมือนเวลากำลังถูกหยุด
แม่ยังไม่ ได้เล่นเลย
clock hop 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 ไม่อยากเชื่อว่าฉันไม่ได้ฝันแค่ได้เห็นเธอยืนอยู่ข้างๆกันเท่านั้นก็
ท่าหนูเยอะจังลูกแม่เต้นไม่ทัน
โอ้โชกุนแม่อยู่นี่
เก็บ อาการ
โชกุน
มองหน้าแม่บ้าง
เอาไว้แทบไม่ไหว
แม่รู้แล้วว่าเขาสวยอ่ะ
เหมือนบรรยากาศนั้นกลายเป็นสีชมพูเหมือนเสียงข้างในมันตะโกน I love you
I love you
เหมือนฉันตกลงไป ในสวนดอกไม้ที่มีเธอนั่งอยู
จริงๆโชกุนเสียงดี่นะ
Yeah
ไม่มีเสียงหลบด้วย
ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนเพียงแค่เธอเข้ามาก็รู้สึกเขา
เฮ้ย เออ
ยกทั้งหมดหัวใจให้เธอไม่มีกักหรือฟอแววตาเธอเป็นประกาย
เมนแรปว่ะ
Maybe แค่ call you mine เพราะดาวทุกดวงส่องไปที่เธอทำฉันใจละลายไม่รู้อาการที่เป็นอยู่ตอนนี้นั่นคืออะไร แค่เจอเธอฉันก็ช็อตช็อตช็อตใจนั้นเต้นจนแทบระเบิด pop hop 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 เก็บอาการไว้แทบไม่อยู่เพราะความน่ารักของเธอฉันไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหน เราจะไม่หยุด stop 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 เหมือนเวลากำลังถูกหยุด clock hop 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 ไม่อยากเชื่อว่าฉันไม่ได้ฝันแค่ได้เห็นเธอยืนอยู่ข้างๆกันเท่านั้นก็เก็บอาการเอาไว้แทบไม่ไหว ไม่รู้ว่าเธอนั้นจะรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหมหรือว่าตัวฉันแค่คนเดียวที่คิดไกล
นั่น
ช่วยบอกกับฉันให้ได้เข้าใจว่าฉันไม่ได้ฝันไปแค่ฝ่ายเดียวใช่ไหม
เสียงหลบน่ารักนะเนี่ย
เฮ้ย เลิกจีบกันให้แม่ดูได้ปะอิจฉา
โหจีบกันมาตั้งกี่ตอน เฮ้ย
เฮ้ย ฉากเขาน่ารักเนาะ
ไม่รู้ว่าอาการที่เป็นอยู่ตอนนี้นั่นคืออะไร แค่เจอเธอฉันก็ช็อกช็อกช็อกใจนั้นเต้นจนแทบระเบิดพอฮอปฮอปฮอปเก็บอาการไว้แทบไม่อยู่เพราะความน่ารักของเธอฉันไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหนโลกทั้งใบหยุด stop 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 เหมือนเวลากำลังถูกหยุดคลอฮอปฮอปฮอปไม่อยากเชื่อว่าฉันไม่ได้ฝันแค่ได้เห็นเธอยืนอยู่ข้างๆกันเท่านั้นก็เก็บอาการเอาไว้แทบไม่ไหว
นั่น
แทบไม่ไหว
เธออย่าแม่อยู่
แม่อาการทรงนี้ไม่สนแม่แล้ว
เคยสนแม่เหรอพูดนะ
ไว้แทบไม่ไหว
โอ้โห
ใครเขินจริงในสมการนี้
โชกุน
แม่ค่ะที่เขินจริง
แม่ไปเขินอะไรโอ้โห
ไม่เหลือ
ย้อนดู react ย้อนดู react เมื่อกี้
ไม่เหลือ
อ่ะสามเพลงมีสามแต่เรามีสามคนแต่จริงๆเราชอบเพลงเดียวกันได้นะ
ได้ได้ได้
อ่ะเรามาเลือกกันดีกว่า <laughs> ว่าใครจะชอบเพลงไหนกันนะ โอเค เป่ายิงฉุบยิง เฮ้ยกูได้คนแรกเหรอเนี่ยโอ้ยก่อน
เหมือนเมื่อกี้เลย
<laughs>
ไปเลย
ฉัน เลือก เติมเต็มแล้วกัน ฉันชอบว่ามันน่ารักอ่ะ มันเป็น MV ที่เหมือนแบบ ไม่ใช่เชิงพาณิชย์อะเหมือนถ่ายเล่นกับแฟนอะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเธอเมื่อกี้ lip sync ไม่ตรงอะไม่เป็นไรหรอกเธอมันน่ารักดิอย่างเงี้ย มันน่ารักกับแบบ เออแบบเนื้อเพลงมันน่ารักด้วย
ใช่
อ่ะ
ฉัน อุ้ย <laughs> อะไรดีวะ ฉันชอบเพลงธีม
มาโค้ด
ใช่
ที่บาร์โค้ดร้อง
ที่บาร์โค้ดร้อง ก็นั่นแหละก็เนื้อเพลงมันก็บอกทุกอย่างของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บาร์โค้ดแบบ เดบิวต์เพลงแรกใน
โตแล้ว
เออ
โงดโตเป็นพี่
เป็นพี่ตินแล้วก็ฉันชอบเสียงหลบอะไรของน้องในนั้นรู้สึกว่ามันเป็น เพลงแบบหมายถึงว่าได้ยินเนื้อเสียงน้อง
ชัดกว่าที่
ชัดกว่าที่เคยฟังมาที่ไม่ใช่เพลง cover อ่ะ
จริง groove น้องดีมากเลย
ใช่
การเต้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ฉันชอบเติมเต็มเหมือนกันฉันรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็ เนื้อเสียงน้องนั่นแหละที่แบบว่ามันดูเข้ากับเพลงมันก็ดูเข้ากัน
ก็เขาเป็นแฟนกัน
แทบไม่ได้พี่จับเนื้อเพลงได้เลยพี่ดูแต่หน้าน้อง
จริง
แต่พี่รู้หมายถึงว่าพี่รู้สึกว่าเพลงมันแบบว่า ถ้าฟังทั้ง MV ทั้งเพลงด้วยอะไรเงี้ยชอบเพลงนี้สุด
โอเคจบไปแล้วนะคะ3เพลงนะคะก็ถ้าใครอยากจะดูแบบเต็มๆก็ไปฟังได้ที่ GMMTV Record นะจ๊ะทุกคนนะ3เพลงนี้สามารถฟังได้ที่นั่นเลยครบจบในช่องนั้นเลย
อ่า อืม
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ3เพลงนี้นะคะวันนี้พวกเราไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจะเรามาเสิร์ฟก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย